เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูผมอาจจะดูจากผ่าน Facebook ส่วนตัว นะครับ หรือ ผ่าน YouTube นะครับ ช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งใน YouTube นะครับ ช่องข้าราชการเลสซิ่ง เวอร์ชันสองนะครับ เจ้าของเดียวกับ ยูทูบ ดอท คอม ข้าราชการเลสซิ่งนะครับ วันนี้วันดี สิ้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นปีที่โควิดระบาดนะครับ ก็ ผมก็อยู่จังหวัดผมนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมอดีตนะครับ อดีตที่ผมเคยเรียนนะครับ ผมเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ รุ่นสุดท้ายของคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มช ซี เอ็ม ยู ลูกช้างนะครับ รุ่นสุดท้าย สี่ ปีของคณะศึกษาศาสตร์นะครับ เพราะว่ารุ่นน้องผมเนี่ย จะเป็นหลักสูตร ห้า ปีนะครับ นะครับ วันนี้ที่ผมมานี่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม เอ้ยขอโทษครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ พรุ่งนี้ก็ปีใหม่นะครับ ตามคลิปนะครับ พรุ่งนี้ก็ปีใหม่พอดีนะครับ อ่า ครับ บรรยากาศนะครับ อ่า เด็กๆ เด็กใส่เสื้อแมนยูนะครับ เด็กผู้หญิงนะครับ ครับ เปลี่ยนไปมากนะครับ รุ่นน้องคงจำไม่ได้ คงไม่รู้ว่าผมก็จบศึกษาศาสตร์นะครับ ยกเว้นเอาบัตรนักศึกษาให้ดูนะครับ ผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ เกือบ เจ็ดแปด ปีนะครับ แต่ว่าได้ข่าวว่าอาจารย์บางท่านยังอยู่นะ เพื่อนเรียนโทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายคณะศึกษาศาสตร์โควิดนะครับ นะครับ อันนี้มาเที่ยวที่ที่เคยเรียนที่เคยศึกษานะครับ ตอนที่ผมมานี่ประมาณหนึ่งทุ่มพอดีนะครับ ก็พอมีน้องๆนักศึกษาพอพอพอมีนะฮะ เดิน ไปซื้ออาหารอะไรกันข้างหลังมออะไรเงี้ยนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ความคิดส่วนตัวผมเนี่ยผมจดจำนะครับ เพราะว่า พอไปทำงานแล้วเนี่ย ความรู้สึกตอนชีวิตการทำงานมันต่างกับตอนเป็นนักศึกษานะครับ มีรุ่นพี่ผมบอกว่าการเป็นนักศึกษาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดนะครับ ความคิดส่วนตัวผมนะครับ ก็ก็คิดอย่างรุ่นพี่ผมว่าการเป็นนักศึกษาเนี่ยดี เพราะว่าการไปทำงานมันมันหลายอย่างนะครับเนาะ ความรับผิดชอบด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยฮะ วันนี้ก็พามาดูนะครับ อดีตนะครับ คณะที่เคยเรียนนะครับ นะครับ ลูกช้างมชครับ สี่หกครับ ตอนนี้ปีหกสามนะครับ คุณลองคิดดูครับ สี่หกกับหกสามนะครับ กี่ปีนะครับ วันนี้พามาดูนะครับ บรรยากาศนะครับ อ่า มีที่จอดรถรับส่งอะไรนักเรียนด้วยนะครับ อ่า ก็ ฝากไว้นะครับ ก็ถ้าใครได้ดูเป็นรุ่นน้องเรียนคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ ขออวยพรให้มีความสุข นะครับ แล้วก็ สมหวังนะครับสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ส่วนท่านใดที่ดู คลิปอาจจะไม่ใช่ลูกช้างมอชหรือไม่ใช่คณะศึกษาศาสตร์ก็ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ชีวิตการเรียนทุกคนมันต้องมีครับนะครับเนาะไม่ว่าจะคณะอะไรก็ตามหรือจะจบมหาวิทยาลัยที่ไหนก็ตามนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปผมเนี่ยมีความสุขนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทุกคนนะครับ ทุกคณะ ทุกมหาวิทยาลัยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ